ครับวันนี้จะมารีวิว รถพรวนดินสาดร่องล้อเดียวนะครับยี่ห้อคูโบต้า เครื่อง 5.5 แรงนะครับ เครื่องเป็น OHV แล้วนะครับ เป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ก็ ออปชั่นก็มีแค่ แฮนด์ปรับสูงต่ำได้นะครับ ความสูงของคนใช้นะครับ ก็ล็อก ถ้าแฮนด์ก็หมุนได้ นี่ครับ พรวนสาดนะครับแล้วแต่ความถนัด แต่ถ้าแบบนี้จะดีกว่านะครับ แล้วก็มีน็อตล็อกนะครับ เป็น ใช้งานแบบคร่าวๆนะครับ ถ้าสนใจก็สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับไม่งั้นเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะครับ คนดูจะเบื่อซะก่อนนะครับ นี่นะครับ ถ้าเราจะพรวนเราก็ เอาตัวนี้ลงนะครับ ปิดแล้วก็ปิดมุม แต่ถ้าเราจะสาดแล้วก็ยกแล้วก็ล็อก หรือไม่ให้ดินสาดแล้วก็เอาปีกตรงนี้ลงนะครับ มันจะมี3ชั้นนะครับ ข้างแบบนี้นะครับ อันนี้เปิดหมดนะครับ สาด กว้าง นี่ ก็เปิดสวิตช์นะครับ เกียร์ก็จะมีอยู่2เกียร์นะครับเกียร์ช้าเกียร์เร็วนะครับ แล้วก็ ถ้าดินแข็งแล้วก็ใช้เกียร์1นะครับ ก็ safety ก็จะมีอันนี้เป็น ตัวบีบปุ๊บถึงจะเปิดนะครับ ปิดแน่โรตารี่ไม่หมุนนะครับ เริ่มนะครับ ครับจะเป็นร่องเลยนะครับสาดกบ มาเลยนะครับ แต่ถ้าใช้ไปเครื่องมีปัญหาก็หาเครื่องใส่ใหม่ได้ครับ ง่ายๆครับก็เป็นระบบไฟฟ้า ฝุ่นจะเยอะครับ ต้องใช้เครื่องที่เป็นโฟมน้ำมันนะครับ เปลี่ยนเกียร์สองดู ครับจบคลิปแค่นี้นะครับฝุ่นเยอะครับ